ได้ยินได้ยินแต่เบาแต่เบามาก
ครับผบครับขอเบิกเงินซื้อรถหน่อยครับ
เบิกที่นายกเลยครับ
อยู่ไหนครับ
ทวิตเรียกเลย แชมป์ปรับยังอ่ะ ไว้เรดิโออ่ะแชมป์ ปรับยังไว้เรดิโออ่ะ
เมื่อกี้เพื่อนบอกได้ยินแต่ได้ยินเบามาก
ลองพูดใหม่ดิ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน <coughs> โอเคมา
ทำไมผมเห็นคนเข้าเวรศูนย์นะครับ
ผมเห็น
น่าจะเห็นไม่เหมือนกันนะ
ลองออกเวรเข้าใหม่ดูครับลองออกเวรเข้าใหม่ดู
นี่ตรงนี้ครับออกเวรอยู่อย่างนี้มาดูมาดู เนี่ยแถวเนี้ย
ไปที่อะไรนะพี่ที่อะไรนะไปที่อะไรนะ ไว้วิดีโอเหรอ
Key binding แล้วก็ fivem แล้วก็ voice radio <coughs> มา เดี๋ยวจะบอกงานก่อน ตอนนี้คืองานเรานะครับยังไม่มีจกปูนนะเพราะว่า ประชาชนน่าจะหรือว่าพวกที่แบบทำงานดำน่าจะยังไม่มีรถที่จะทำงานดำได้นะครับ ตอนนี้งานของพวกเราคือ รับส่ง คน เราจะประกาศตลอดนะครับใครจะเรียกหรือว่าแบบจะใช้บริการรับส่งให้ ส่งโลมาที่สน.นะครับ ส่วนใครอยากจะออกเวรไปฟาร์มก็สามารถไปได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ งานดำเข้ามาแล้ว ไม่มีออกเวรนะครับเข้างานคือเข้างานเลย ตอนสอบมา ตำรวจอ่ะเขาบอกไหมว่าต้องทำงานขั้นต่ำกี่ชั่วโมง นายกได้บอกไหมครับ
ไม่นะครับเขาไม่ได้บอก
อันนี้เดี๋ยวรอกดรอค่าปรับรออะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่า เราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ค่าปรับหรือว่าอะไรเท่าไหร่นะครับ อย่างที่รู้ๆกันว่าประเทศนี้ อุ้มเอ๋อเข้ามาแล้วมีอุ้มเอ๋อเลย เพราะฉะนั้น ทักษะการไล่เคสการขับรถอ่ะ หรือว่าการประสานงานการแจ้งจุดต่างๆอ่ะ ต้องเป๊ะนะ อย่างเมืองนี้ จะมีเลขเห็นไหมในแผนที่จะมีเลขบอก นะครับ เจอเคสที่ไหนเจอจุดที่ไหน แก๊งประชาชนไม่ให้เกียรติ เราต้องคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ บางคนผมเข้าใจนะ ตัวผมเองก็อารมณ์ร้อนเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ไม่มีหยาบคายนะครับ ไม่มีขึ้นเสียง อธิบายเขาให้เข้าใจ แต่ถ้าเคสไหนจงใจก่อกวนก็บอกแค่ค่าปรับ แล้วก็เวลานะครับ แล้วก็เจลเข้าไปเลย โอเคไหมครับทุกคน
โอเค
โอเคครับ
อีกวันสองวันน่าจะมีคนขึ้นอาวุธมาปล้นแล้ว
ไวจัง
อันนี้มันขึ้นง่ายนะปากฉลามมันขึ้นง่ายนะที่เนี่ย
ผมก็อยากขึ้นอาวุธเหมือนกันครับผบ
<coughs> ก็ออกเวรฟาร์มได้ครับ จริงๆแล้วของเรายังไม่มีอะไร ช่วงนี้ก็ออกเวรฟาร์มได้
แต่ผมไม่ถนัดฟาร์ม
แล้วทำไงครับ มันยังไม่มีกระจงมากระจงกระชามันยังไม่มี
กินเพเช็คครับ
กระชารถก็ไม่มีนะที่เนี่ย โดยทางรัฐน่าจะยาก มีแต่รถร้านค้าอย่างเดียว ซึ่งอันนี้ผมมองว่า ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตำรวจนะครับ เพราะว่าจากการแบบรถของเราวิ่งประมาณ220น่าจะแรงกว่าของประชาชน20แต่ต้นอาจจะไม่ทันเขา อันนี้ก็ต้องใช้
ผบครับ
ว่าไง
แล้วเกิดปล้นนี่มันจะแจ้งเตือนตำรวจไหมครับ
ใช่ครับ มันจะแจ้งเตือนให้รับเคสเลยครับ เวลาเขาปล้นอ่ะมันจะมีเวลาที่เขาล็อกขาประมาณแค่10
โอเคครับ
วินะ หรืออาจจะไม่ล็อกเลย
10วิก็เยอะแล้วครับ
ใช่
กำลังดีครับ
ยิงบนรถได้ปะที่เนี่ย คิดว่าไง
อะไรนะ
ยิงบนรถอ่ะ
ไม่ควรครับ
บัมรถล่ะ
บัมแค่ตอนแตกสี่ล้อดีกว่าครับ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่สี่ล้อค่อยบัมป์ดีกว่าครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นกรณีอุ้มล่ะ
ชนครับบัมไปเลย
ต้องบัมเลยนะครับ ชีวิตคนสำคัญที่สุดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยินไหมครับได้ยินไหมได้ยินยังได้ยินยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วครับ
โอเคครับ
ยินแล้ว
ได้ยินแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือการไล่เคสอ่ะ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับ การที่รถมันเหินแล้วไปชนเขาเนี่ย เอา control เนี่ย เราจะไม่ให้เขา take สองนะครับ
ครับครับ
ส่วนถ้าเราชนเขาหรืออะไรที่แบบมัน control ได้แหละแต่เราแบบเราขับสวนของเราเองเราต้องให้เขา take สองนะครับ โดยที่
ครับ
ตำรวจทุกคนจะพกกล่องซ่อมติดตัวอยู่แล้ว ซึ่งสามารถเบิกได้ในตู้ของสนนะครับ แต่ถ้าเอาไปใช้ส่วนตัวก็โดนปลด whitelist อันนี้รู้ใช่ไหมครับ รู้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ดูครับ
ถ้าห้ามเอาของสนไปใช้ส่วนตัวนะครับเด็ดขาด อยากใช้ก็ไปซื้อใช้เอา เรื่องแต่งรถผมขอคุยกับทางนายกก่อนนะครับว่า สามารถเบิก ของทางสนไปแต่งได้ไหม อย่าเพิ่งเอารถไปแต่งนะครับตอนนี้ แล้วก็มาเซราติที่อยู่ในร้านค้าของตำรวจห้ามใช้นะครับยังไม่ให้ใช้นะครับ จนกว่าเราจะเจอเคสอุ้มแล้วเราจะถึงจะเอามาเซราติออกมาใช้ อันนี้โอเคไหมครับ
โอเคแล้วครับ
โอเค
นี่ครับ
โอเคแล้วครับ
รู้เรื่อง
ออกเวร taser ห้ามควักออกมานะครับ ถ้าควักออกมาคือโดนแบ็คลิสต์นะสำหรับของสนเรา ส่วนแบ็คลิสต์จะเป็นอะไรก็รอติดเป็นรออ่านในกฎเอานะครับในประเทศ <coughs> ห้ามใช้เมนู ฟาร์ม ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องตำรวจไม่เกี่ยวกับสนให้ออกเวรทุกครั้ง โอเคไหมครับอันนี้
โอเคครับ
ถ้าหลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็ ใครคิดว่าจะ ส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่ในประเทศนาน คนแรกใช้เวลาอยู่ประเทศประมาณกี่ชั่วโมงครับต่อวัน
5ครับ3 3 ถึง 5 ชั่วโมงครับ
3 ถึง 5 ชั่วโมงคนนี้แหละครับ
3 ถึง 4 ชั่วโมงครับพี่
ครับผม ต่อไปเลยครับ
3 ถึง 5 ชั่วโมงประมาณนั้นครับ
peak time หมดเลยใช่ไหม3คนนี้ peak time นะ
ครับ
ครับ
โอเคต่อไป
3 ถึง 4ครับ ช่วงเที่ยงครับ
ต่อไปเลยครับ
3 ถึง 6ครับ
3 ถึง 6นะ ไอ้แชมป์
ใช่
3 ถึง 5พี่
3 ถึง
ช่วงประมาณบ่ายสาม
6 เนี่ยชื่ออะไรครับ
ชื่อบ่าวครับ
อ๋อบาวใช่ไหม เห็นนายกเขาพูดถึงอยู่คนนี้ที่มาแบบสายตำรวจโดยตรงถูกไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
งั้นผมฝากบาว
ตำรวจอะไรตาดำวะ
เรื่องหนึ่งนะครับ
ครับผม
ถ้ามีคนมาสอบตำรวจให้บาวสอบได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านแล้วหรือ
โอเคครับ
ผมอยากให้ fix เรื่องเวลานะครับกับเรื่องอายุสำคัญ กฎ ฝีมือค่อยว่ากันครับเรื่องนั้น กฎกับอายุแล้วก็เวลาอันนี้เรื่องสำคัญ ถ้าโอเคแล้วก็สามารถรับได้เลยผมให้สิทธิ์คุณนะครับแล้วก็
ครับ
สามารถแจ้งกับทางนายกให้แอดยศได้เลย
โอเคครับขอถามอายุหน่อยครับอายุนี่กำหนดจำกัดเท่าไหร่ครับ
สำหรับบาวนะ คิดว่าประมาณเท่าไหร่กำลังดีครับ
ผมว่า
12 ครับ
18 นะโอ้ย
15 15
เป็นบอบอกี่เท่าไหร่
แล้ว15ต้องดูเป็นพิเศษอ่ะ
เอางี้ครับ18ก็คือผ่านเกณฑ์แต่15ก็คือต้องคัดให้ละเอียดหน่อย
โอเคครับ
18ลงมาดีกว่าพี่ ต้องคัดให้ละเอียดหน่อย
ใช่ 18ลงมาก็คือคัดละเอียดหน่อยประมาณนั้น
ใช่ใช่
นะครับทนแรงกดดันได้ไม่มีมาลมร้อนอธิบายได้ครับถ้ากวนก็อย่างที่บอก แจ้งเวลาแจ้งค่าปรับแล้วก็เจลได้เลย เจลที่นี่ให้เจลคุกใหญ่อย่างเดียวนะครับไม่มีเจลคุกเล็กนะ
โอเคครับ
ถ้าคุกเล็กคือ supermax นะครับ supermax ก็คือถ้าเราเห็นว่าเขาหนีออกจากคุกมา ก็สามารถ supermax เขาได้เลย supermax ก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนเวลาก็เดี๋ยวดูรับค่าปรับอีกที
โอเค
รับตำรวจดำนะครับรับครับหมิงมาสิครับหมิง แล้วหลังจากนี้ก็คือสามารถ ออกเวร เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะครับออกเวร แล้วก็สามารถแยกย้ายฟาร์มได้ตามปกติ รถอย่าลืมนะครับห้ามเอามาใช้นะ โอเคครับแยกย้ายได้เลย
ผมยังไม่ได้รถเลยครับ
โอเคครับ
มาเอารถมา
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้